บี น้องบีกับพี่โน่ อ่ะ น้องบีก่อน น้องบีก่อน พี่โน่ให้น้องบี พี่แก้มก่อน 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 ค่อยๆ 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 เออ แตงโมมาป้อนงัวครับ พอดีแตงโมมันซ้ำ มันซ้ำครับ โอ้ นี่ โน่ โน่ มานี่ โน่ มานี่ มันซ้ำครับ พอดีมื้อวานพี่น้องทางหนองบัวแดงเพิ่นเอามาส่งนะครับ มาลงทาน เพิ่นเอามาให้ บัดนี้มันซ้ำครับ มันซ้ำจนสุพุ้นละ จนมันเละครับ นะครับ ก็เลยเอามาให้งัว เพราะว่ามันสุแฮง มันเปื่อยเลยแม่ครับพี่น้อง ครับผม เปลือกมันเปื่อย เปื่อยบ่หลายดอกครับ สองสามลูกนี่แหละครับ ก็เลยเอามาให้งัว อุ้ย เบิ่งกินดีครับ เหมือนฮิปโปเลยเนาะ เหมือนฮิปโปเลย มา น้องบี น้องบีเอาให้ดิ
ลูกเช่าหน่อย
อุ้ย งามครับ โอ้ย กินว่าง อุ้ย เบิ่ง งาม อ่อนซ้อนครับ อ่ะ พี่แก้ม อ่ะ พี่แก้มมาให้สิ ให้ตัวไหนก็ได้
อุ้ย
เออ อุ้ย เข้าไปชนนะ เออ อย่าเข้าไปใกล้ลูกมัน มันหวง มันหวง มันหวงลูก มัน เออ เอาให้เลย ให้เลย ให้เลย ระวังเด้อ ระวังเด้อ เดี๋ยว กัดเลย กัดเลย
แวะ